นี่นะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ ฮ่องกงค่ะฮ่องกง ตอนนี้เรามาเดิน ไม่ใช่เดินเล่นเนาะ จริงๆคือเรามาฮ่องกงแล้วก็มาทำภารกิจนะคะ แต่ว่านี่มีโอกาสได้ออกมาเดินข้างนอกนะคะ ตอนนี้เขาเรียกว่า ลีตุงอเวนิว ตรงนี้จะเป็นสถานที่ที่แบบเขาเดินเล่นกันเนาะ แล้วก็มีของขายของกินค่ะเพียบเลยนะคะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูกันว่ามีอะไรกันบ้าง นะ ไป นี่นะคะ เยอะเลย ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นของกินนะคะ ร้านอาหาร มีหลากหลาย ชาติเลย นี่ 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 สวยเลยเนาะ สวยเลย เข้าไปข้างในกันค่ะ และอีกหนึ่งไฮไลท์ของสถานที่ในช่วงนี้นะคะ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเขามีการจัด นี่เลยค่ะธงชาติเห็นไหมข้างบน เพราะอะไรก็เพราะว่าเมื่อวันสองวันเนี่ยช่วงเนี้ยช่วงเทศกาลเนี้ยค่ะ มันเป็นช่วงของวันฉลองครบรอบชาตินะคะ ซึ่งก็คือฮ่องกงกับจีน ถ้าจำไม่ผิดเนี่ย 73 ปีนะครบรอบช่วงนี้เขาก็เลยฉลองวันชาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีธงมีไฟมีอะไรประดับ อารมณ์ก็คล้ายๆประเทศไทยก็อาจจะเป็นแบบแถวแถวถนนราชดำเนินอะไรเงี้ยที่แบบว่ามันมีไฟแสดงให้เราเห็นแบบเฉลิมฉลองอะไรเงี้ย ก็ค่อนข้างเปิดแบบ ในระดับหนึ่งแล้วนักท่องเที่ยวก็เดินทางมาเยอะมากจากที่เห็นเนาะมีหลายที่เลยนะคะ แล้วก็ วันต่อไปเราจะพาไปเดินที่ไหนได้บ้างอีกนะ เดี๋ยวลองมาติดตามกันค่ะ